วันนี้จะมาพูดถึงตัว MOC ใหม่ครับ ซึ่งรอบนี้มันจะมีพี่ไลกูซื่อมาให้เราตบตีทำร้ายกับพี่แกแล้วที่แกบ่นแซดใส่เราในเรื่องเรื่องไว้ยาวเหยียดมาก ใช้คำว่าโดนพี่แกสวดจนหูดับไปหมดแล้ว ใช่ครับ ตอนนี้ถึงเวลาล้างแค้นของคุณแล้ว แต่ว่าก็จะมีพูดถึง mechanic ของห้องอื่นที่ไม่ใช่ของพี่ไลกูซื่อให้ด้วยนะ และรอบนี้ก็เป็น อี พี ที่ สาม แล้ว เพราะว่ารอบแรกที่ทำไปเป็นโจล่าเปลวไฟ แล้วก็รอบที่ สอง เป็นมังกรพอลักซ์จริงๆรอบนี้มันก็ไม่ได้ยากมั้งแต่ก็ทำให้อยู่ดีแหละครับ เพราะมันเป็น mechanic บอสตัวใหม่ที่มันเข้ามานะ ซึ่ง MOC รอบนี้ก็ยาวไปถึง สามจุดหก เลยนะครับสำหรับห้องบนเนี่ยจะเป็นกระเบน ซึ่งก็มีครั้งแรกใน MOC กับเจปปี้นะ แล้วก็ห้องล่างก็จะเป็นไลกูซือที่น่าหมั่นไส้ของพวกเราทุกคนครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาก็ป่ะเริ่มเลยครับ เดี๋ยว disclaimer ก่อนนะครับ ตัวละครทุกตัวที่เอามาใช้เป็นมาตรฐานเดียวกัน คือเป็นตัว limited ห้า ดาว อี ศูนย์ และก็ เอส หนึ่ง แต่ว่าบางตัวเช่นพวก support อาจจะไปใส่พวกแดนแดนหรือว่าควิดโคโปก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะ ส่วนตัว สี่ ดาวเนี่ยจะเป็น อี หก เอส ห้า ทั้งหมดนะครับ ส่วน Relic เนี่ยลดลงมาแล้วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก substat นะครับ ไม่เกินนี้ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย หก ชิ้นจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า substat ครับ แล้วก็จะมีการจูน speed มาให้เรียบร้อยแล้ว หมายความว่ามูลค่าคุณพอทำตามได้ไม่ได้เป็นมูลค่าเวอร์วังอลังการงานสร้าง ฉะนั้นใครที่เข้ามาดูแล้วกลัวว่าคุณจะทำไม่ได้ โอกาสทำได้มันสูงครับ เพราะมูลค่า relic ไม่สูง แต่ก็ราคาสูงอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็น อี ศูนย์ เอส หนึ่ง ไง มาคุยเรื่อง buff รอบนี้กันบ้างครับ ตัว buff เนี่ยคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝ่ายเราปล่อย skill ต่อสู้เพื่อทำการโจมตี หรือผู้ความทรงจำจะเพิ่ม buff ให้กับ MOC หนึ่ง stack ครับ ตรงนี้จะ max อยู่ที่ สิบ stack เป็น buff ที่เราเจอกันมาบ่อยๆตลอดตลอดอยู่แล้วครับ แล้วพอเริ่ม cycle ก็จะมี true damage ที่มันมาจาก stack เมื่อกี้นี่แหละ สุ่มตามจำนวนใส่หัวมอนเลยครับ อันนี้ random นะครับ ถ้ามีตัวเดียวก็ลงหัวตัวเดียวไปเลยเบิ่มๆครับ ง่ายๆแค่นี้เลยครับ ส่วนทีมอย่างเช่นพวกไฟนอลอนักซ่าที่มีเซริด้าแล้วคุณทำของถึงๆเนี่ยศูนย์ซิล easy จัดไม่ต้องใช้ buff MOC เลยคุณ มอนแม่งโคตรกระจอกไปเลยทันที ตอนนี้มันเป็นตี้โคตรโหดโคตรอันตรายอยู่นะ มาคุยเรื่อง mechanic สำหรับบอสตัวแรกก็คือกระเบนครับ หรือว่านายหญิงคลื่นถาโถม คือจะเจอทั้ง wave หนึ่งแล้วก็ wave สองเลย แล้วก็แพ้กายภาพทั้งคู่ด้วย ก็แพ้ลมแพ้ไฟฟ้า โดยที่จะมีลมกับมีไฟเข้ามาแซมให้ครับก็ตามตัวหน้าตู้นั่นแหละครับไฮซิเลนกับ Kafka ครับไฟฟ้ากับกายภาพ ส่วนไฟนอลครับแรงชิบหายอยู่แล้วนะ ส่วน mechanic ไอตัวปลากระเบนเข้ามา คุณจะเห็นว่าบนหัวมันจะมี stack อยู่ ซึ่งมันจะเต็มที่ ห้า ครับ พอมันโดนตีหนึ่งครั้งมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ พอครบ ห้า แล้วจะเร่ง action ตัวเองขึ้นมา และเข้าโหมดที่เรียกว่ารื่นเริงในทำลายล้าง และมันก็จะเรียกลูกน้องออกมา สอง ตัวครับ และจำนวน maximum stack ของมันก็จะลดลงจาก ห้า กลายเป็น สี่ ครับ โดยในโหมดนี้ไอปลากระเบนนี้เวลามันโดน damage เนี่ยมันจะหักส่วนหนึ่งไปเป็น DoT ประจำตัวเรียกว่าคลื่นทมิฬระอุ ง่ายๆ คือเราตีมันเบาลง มันแปลงเอาไปสะสมไว้ครับ พอเข้า turn มันมันก็จะโดน DoT ทุกประเภทจาก damage ที่สะสมไว้นั่นเอง ไม่น้อยนะคุณมันหักไปเยอะเลยนะอ่ะคุณดูดิเนี่ยแมงรอหักผมไปสามแสนที่จริง mechanic มันมีแค่นี้เลยนะไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ ส่วนตัว wave ที่ สอง ก็จะมีตัวเจพาดที่ เจอหน้ากันจนเบื่อหน้ากันไปแล้ว แต่เจอในนี้ดีกว่าเจอในกาชา ผมรู้ทุกคนคิดเหมือนผม ที่พี่แกมาหลักๆ ก็คือกางโล่ให้เพื่อนแบบหนึ่งครั้งนั่นแหละที่คอยจะต้องระวังคือท่าใหญ่คุณอะจ่ายไม่ได้ก่อนจะเคลียร์ไอโล่หนึ่งฮิตอันนั้นไปนะ ส่วนเรื่องทีมแนะนำเนาะ DoT เก่งมากครับ จะเป็นแบบที่ไมซีเลนหรือไม่มีก็ตามครับ แต่ที่ต้องมีคือ Kafka ครับ เพราะว่ามันสามารถดึง DoT ที่มันเป็น mechanic ของไอปลากระเบนตัวนี้ได้นั่นแหละ Kafka เลยเก่งโคตรครับ damage DoT มันสามารถทะลุโล่เจอผาดได้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นไม่ต้องกังวล คือโล่เจอผาดมันกัน damage ประเภทฮิตไม่ใช่การเป็น DoT ครับส่วนนะครับก้าบวกไฮซีเลนจบไปที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง cycle พอไม่มีไฮซีเลนเนี่ยตกไป สามถึงห้า เลยนะ ส่วนไฟนอลเห็นเห็นกันอยู่แล้วครับ มันแพ้กายภาพครับ แล้วก็พี่นอนสามารถเรียก action monster ได้เท่ากับมันเข้า turn มาโดนบลอดเองได้ครับ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณมีเซรีด้าครับมอนแม่งเละเทะอิเล็กเคขาตายหาไปหมดแล้วคน ที่ต้องระวังมีแค่เรื่องเดียวคือตัวเจอผาดกลางโล่ต่อให้อุกกาบาต ห้าพัน ล้านมันก็ไม่เข้านะคุณ ฉะนั้นถ้าแม่งโล่เช็ค action ดีๆก่อนนะจ๊ะส่วนเรื่อง cycle เนี่ยทีม no sustain มันศูนย์ cycle อยู่แล้วนะครับไม่ว่าคุณจะมีหรือไม่มีเซรีด้าก็ตามนะ แค่ถ้าไม่มีเซรีด้าต้องคิดเยอะหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าใส่ sustain ก็คือให้เราไม่ตายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง cycle มันจบในถ้าไม่ตายเดียวไม่ได้ครับ แต่ถ้าของคุณถึงกว่านี้ก็อาจจะได้ได้ครับ คุณต้องเข้าใจว่าผมจูนของมาให้มันไม่เวอร์มาก คนจะได้ทำตามได้ ต่อไปคือนักซ่า hyper carry ครับถึงมันมันจะไม่แพ้แต่พี่แกบังคับมอนแพ้ได้อยู่แล้วครับยิ่งถ้าคุณมีเซรีด้าภาพคล้ายๆพี่นอนเลยครับแต่ no sustain รอบนี้เล่นไม่ได้นะคุณมอนมันมีเร่ง action ขึ้นมาในตัวนะครับเท่ากับว่าตายครับฉะนั้นอนักซ่าเซรีด้าซันเดย์หัวหัวก็เลยจบไปที่สอง cycle มีภาพหนึ่งนะครับอันนี้ภาพชัดเลยแหละถ้าของคุณโฮดถ้าเอาเซรีด้าออกเปลี่ยนเป็นโรบินหลวนเหมยไซเฟอร์เนี่ยก็จะช้าลงประมาณอีก หนึ่งถึงสอง cycle เลยกลายเป็น สามถึงสี่ ส่วนทีมเดอะเฮอร์ต้านักซ่าเหมือนเดิมครับมอนไม่แพ้ทั้งน้ำแข็งและลมแต่ช่างมันแปะได้หมดไง full team ก็คือเดอะเฮอร์ต้านักซ่าทริปปี้แล้วก็หัวหัวจบไปที่สอง cycle เท่าเท่ากันกับอนักซ่า hyper carry เลยนะ แต่ถ้าขาดอะไรไป cycle จะเหวี่ยงเวียงไปอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เลยนะ และ trick นะครับสำหรับทีมนี้ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับรอปลามันเรียกลูกน้องก่อนแล้วค่อยเน้น skill ใส่จะได้เจมพลังงานให้กับทริปปี้แล้วก็เดอะเฮอร์ต้าเยอะๆครับเพราะตี้นี้มันเน้นจำนวนมอนนะมันคือตี้ปัญญา ส่วนต่อไปคือแคทโทลิสครับที่มอนไม่แพ้ช่างแม่งมีลดต้านทุกประเภทอยู่แล้วจาก field ครับแล้วก็มี buff ทะลวงต้านทานธาตุจากทิปปี้อยู่แล้วเลยทำให้ full team ศูนย์ cycle อีกแล้วครับแคทโทลิสทริปปี้ไฮยาซินและ ไอ เอ็ม ซี นี่ไม่นับว่ารอบหน้ามีเอเวอร์ไนท์มาอีกนะไกลเลยด้วย เละแน่มึง พูดง่ายๆคือเพอเพอเอเวอร์ไนท์มาแม่งจะเร็วกว่าศูนย์ cycle อีกแต่มันไม่มีนะคุณผมแค่เปรียบเทียบไปฟังเฉยๆนะส่วนเรื่อง cycle ที่ลดลงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีประจำตัวกันทุกตัวไหมอะไรอย่างนี้แต่ อาร์ เอ็ม ซี ผมใส่แค่ Forgotten Hall นะ ต่อไปคือพี่ไมเดย์ครับมอนไม่แพ้ไม่เป็นไรพี่แกเน้นโดดตบหน้ามอนอยู่แล้วไม่ต้องเบรกก็ได้ไม่ได้อยากให้มอนเบรกอยากโดนมอนตีครับเขาชอบความรุนแรง อย่าลืมว่ามอนมันเล่น action ตัวเองได้นะมันเลยกลายเป็นภาพแบบนักเลงตีกันนะคุณสวนกันไปสวนกันมา ในทีมเดี๋ยวก็จะมีไมเดย์ซันเดย์ทิปปี้ไฮยาซินครับจบไปที่สอง cycle นะและมีภาพที่ค่อนข้างชัดเพราะสามารถจบไปหนึ่งด้วยถ้าของคุณดีกว่านี้ แต่ถ้าเกิดคุณเอา wheelchair อย่างทิปปี้กับไฮยาซินออกแล้วเปลี่ยนเป็น อาร์ เอ็ม ซี กับกาลาเกอร์เนี่ยสี่ถึงห้าไซเลยมึงไหลเลย ต่อไปคืออักไลอาครับคือมันแพ้ไฟฟ้าแล้วก็ buff MOC มันอวยนะฉะนั้นก็ต้องเอามาใส่ให้อะเนาะแล้วส่วนคนอีศูนย์ประกอบทีมไม่ครบเอาแล้วกันนะครับเหนื่อยจัด แล้วก็ speed ผมไม่ได้โหดเทพนะ บอกไว้ก่อนนะ เพราะมูลค่าผมแจ้งไปแล้วเนาะอาไกลอาซันเดย์โรบินหัวหัวเนี่ยสอง cycle ครับหนึ่งได้ถ้าเรียง speed โหดๆครับ แต่ถ้าไม่ครบทีมนี่บอกเลยอึดอัดชิบหาย อภิมหาโคตละไหล ห้าถึงหก ไซได้เลยคุณ เพราะว่าน้องเครื่องตกนะส่วนถ้าใครมี อี หนึ่ง ก็จะชิลขึ้นมาเยอะเลย ลาก่อนปัญหาพลังงาน ส่วนแอกลอนเนี่ยนะตอนนี้ถือเป็นตัว gen เก่าแล้วนะครับ อย่าคาดหวังเยอะ แต่ถ้าของโหดมากไปได้อยู่นะคุณ ยังไหวอยู่ อย่างทีมแอกลอนเจลชิลไซเฟอร์อเวนเนี่ยจบที่สาม cycle นะครับ ส่วนแอกลอนเนี่ยที่ใช้ใน footage อยู่ที่ ยี่สิบหก sup นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ไซเฟอร์บวกทิปปี้แทนเจลชิวอย่างเงี้ยจบขึ้นมาเป็นสองไซได้เลยนะครับ นี่ขนาดแอกลอน อี ศูนย์ นะคุณ ถ้า อี สอง สบายกว่านี้เยอะมากครับถ้าคนที่เปิด อี สอง ไว้ยังสบายอยู่นะ ส่วนอาร์เชอร์กับ Silverwolf เน้นเล่นเก็บไปทีละตัวเนี่ยโหใช้ได้นะคุณ เราสามารถแปะจุดอ่อนปลาได้ยิงให้ตายในชุดเดียวได้ก่อนเรียกลูกน้อง ถ้าทำของมาดีๆเรียงดีๆชุดใหญ่หนึ่งชุดเท่ากับหนึ่งตัวนะคุณ รวมๆมาแล้วเนี่ย สี่ถึงห้า ชุดจบนะ เท่ากับ สองถึงสาม cycle ได้เลยนะครับ แต่ต้องมีทั้ง Silverwolf Sparkle นะ อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้เป็นหัวหัวครับ ส่วนเซเบอร์มอนไม่ค่อยแพ้ลมครับ แต่ว่าตู้ยังอยู่ <laughs> ยังไงก็ต้องพูดถึงครับ ฉะนั้นก็เลยเอา Silverwolf มาช่วยแปะ ทีมก็จะเป็นเซเบอร์ซันเดย์ Silverwolf แล้วก็หัวหัวครับ จบที่ประมาณ สามถึงสี่ cycle จากที่ผมลองคาดว่าไม่น่าจะมีภาพสอง cycle นะครับ เพราะว่ามอนตีหมู่บ่อยๆทำให้ mechanic เด้ง action ของตัวเซเบอร์เนี่ยมันออกบ่อยทำ rotate พังครับ ถ้าไม่ใส่พวก Silverwolf มาก็จะจบอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ cycle นะ เพราะงั้นมันก็ไม่ได้ถึงขนาดจำเป็นครับ แต่ว่าก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นนั่นแหละ ต่อไปคือทีม follow up ของเฟยเซียวเนาะ ถึงทีมมันจะดูตก gen ไปแล้ว แต่ว่ามันเล่นกับ mechanic มอนดีมากครับ เพราะว่าเราสามารถไปเร่ง turn มอนให้มันโดน dot ตัวเองได้ เลยเอามาเล่นให้ดูครับ ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะ จะเป็น New Premium Team ก็คือเฟยเซียวไซเฟอร์โรบินแล้วก็เวนครับ จบได้ที่สอง cycle แบบเฉียดฉิว mechanic มอนช่วยนะคุณ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไซเฟอร์ออกไหลไป สามถึงสี่ เลยนะคุณ แมวแบกโลกา ส่วน follow up อย่างหยุนลี่เนี่ยมันมันตีบ่อยครับ แล้วมันตีหมู่ด้วยสวนดาบมันจัดแต่ทีมปกติคือซันเดย์โรบินหัวหัวเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครไปตีมอนฮะ มันก็เลยไม่เร่ง turn มอนสักเท่าไหร่ cycle มันก็เลยแย่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไซเฟอร์แทนสักตัวหนึ่งเนี่ย เร็วขึ้น หนึ่งถึงสอง cycle ได้เลยนะ ต่อไปพี่บุญฮิว super break ไหนๆมันก็แพ้กายภาพแล้ว จำภาพบุญฮิวที่ยิงเจอผ่าทีเดียวเกือบล้านได้ไหม อันนี้ก็ยังคงทีเดียวเกือบล้านอยู่ครับ ถ้ายิงได้ สอง หลอดทับเนสแบบมีฟิวเนาะ แต่ปัญหาคือไอ้กระเบนมันมีเร่ง action ตัวเอง ถ้ายิงให้มันตายก่อนไม่ได้ หรือ damage สะสมไม่พอ คุณต้องเบรกใหม่ครับ เพราะมันเร่ง action ตัวเอง มันเลยทำให้จบไปที่ห้าไซแบบที่ไม่ได้คำนวณอะไรมานะ แต่ภาพมีสี่ไหมมีอยู่ครับ แต่ว่าเหนื่อยหน่อย ทีมก็ full แล้วนะ ทั้งบูทฮิลฟิลหลวนเหมยแล้วก็หลิงชา ข้อเสียของตี้นี้คือพี่บุญฮิวแกต้องยิงคนเดียวเลยนะส่วนไฟไฟ super break สภาพเดียวกันกับพี่บุญฮิวเลย ถ้าจบในเบรกไม่ได้ก็ต้องไปเบรกมาใหม่ครับใส่ก็เลยไหล แล้วบอกเลยนะไม่มีฟิวอย่าหาทำนะคุณ ส่วนพี่จริง ครับ ห้าถึงหก cycle ครับ เล่นแล้วเหนื่อยมากครับ เป็นทีมที่รีหลายรอบที่สุดครับ เพราะ phase แรกจิงเหวียนชอบโดนเดี่ยวกับมอนแล้วก็ลงไปตายครับ ทีมโหดนะซันเดย์ที่พี่หัวหัวนะ แต่ว่าบอกก่อนนะครับ relic มันแค่ ยี่สิบกว่า sub อาการมันสามารถดีกว่านี้ได้แน่ๆครับ ต่อไปมาดูตี้ mechanic ห้องล่างก็คือห้องพี่ไลกูซื่อกันบ้างครับ wave แรกจะเป็นพี่ลิงกับตัวหอกดูดเลือดที่ไม่แน่ตอนพูด mechanic แล้ว เจอกันมาอย่างยาวนาน ส่วน wave ที่สองได้ตบพี่ไลกูซื่อแล้วครับ แต่ว่าในเกมใช้ชื่อว่าแซนด้าเพราะว่าเป็นร่าง เอ ไอ โคลนของตัวพี่แกนะ มาพร้อมกับหลอดเลือดทั้งหมด ห้า หลอดครับ ซึ่งถ้าเราตีมันลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะเหลือคูณสี่ ไม่รู้ทำไปทำไมครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน และ toughness ที่โคตรมหาศาลคือล่อไป สองร้อย ครับ ส่วน mechanic เนี่ยจะสลับไปสลับมาระหว่างร่าง สองร่างครับ เริ่มมาจะเป็นร่างแรกคือหมวดวิวัฒนาการจะเป็นร่างออกขาวๆม่วงๆ แล้วก็ summon ลูกน้องออกมา สอง ตัว ซึ่งจะไปเพิ่ม stack บนหัวตัวพี่แกเอง สังเกตด้านล่างขวาตรงหลอดเลือดเลยครับ จะเห็นมี stack อยู่เห็นใช่ไหม infinity สีทองของคุณเลขตรงนี้จะเป็นการบอกว่าตัวพี่แกจะไปที่อีกโหมดหนึ่งเมื่อไหร่ครับ โดยจะนับเมื่อพี่ไลกุส summon ลูกน้องครับจะได้ตัวละหนึ่ง stack หรือว่าฝ่ายเรา summon ผู้ความทรงจำก็จะได้หนึ่ง stack ครับ เรากลับมาที่ร่างแรกก่อนก็คือร่างวิวัฒนาการ จะมีการ summon ลูกน้องไปเรื่อยๆครับ โดยมี action summon แยกออกมาพิเศษใน action bar เห็นใช่ไหมครับที่เป็นสีทองวงแดงไว้ให้แล้ว สอง ตัวพี่แกเองจะเร่ง action ลูกน้องตัวเองครับ และทำให้ลูกน้องแกทำ damage แรงขึ้นด้วย แล้วก็จะ heal ลูกน้องด้วยเมื่อเริ่ม turn ครับ สาม เร่ง action ฝ่ายเราด้วยครับ ใช่ครับคุณได้ยินไม่ผิดครับ เร่งฝ่ายเราและยังทำให้ท่าไม้ตายพร้อมใช้งานได้ทันทีด้วย ใช้คำว่าทุกแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบพิเศษอย่างเฟเซียลแอคเกอรอนแคทอลิสเต็มหมดนะครับ แต่ถ้าคุณใช้ท่าไม้ตายด้วยพลังที่ไลกุสให้ คุณจะเสียเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดของคุณครับ และจะไม่มีทางถึงตายนะ ส่วนถ้ามีโล่จะลดโล่ก่อนถือว่าใจดีโคตรๆครับ หรือคุณจะไม่ใช้พลังงานก็ได้นะครับ พอถึง turn ปุ๊บพี่แกลิฟพลังงานคืนครับ ก็จะกลายเป็นว่าพี่แกเร่งให้ฟรีๆนั่นเอง แต่คุณกดท่าไม้ตายไม่ได้ และ สี่ จะทำ damage ใส่เราปกติครับ ไม่แรงไม่มีอะไรมาก จะมี สองท่า ท่าหนึ่งสามเป้า อีกท่าหนึ่งหมู่ แต่ว่ามัน random ครับ จบแล้วหมวดนี้เข้าหมวดสองครับ หมวดสองเนี่ยคือเปลี่ยนตามเงื่อนไขที่เราคุยกันไปเมื่อกี้เนาะ ชื่อหมวดว่าโต้แย้ง หมวดนี้คือเหมือนพี่แกคลั่งครับ พี่แกจะงอกแขนออกมาแล้วก็จะตะโกนออกมาว่ามูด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 แล้วก็เปลี่ยน stack เป็นแบบใหม่ครับ คราวนี้จะเป็นเต็มที่ สิบ stack แทนแล้วครับ พอ stack ครบแล้วก็จะกลับไปที่โหมดแรกก็คือไอโหมดวิวัฒนาการเมื่อกี้นี้ ส่วน stack ไม่ได้นับตอน summon เหมือนร่างแรกแล้วนะครับ แต่จะนับหนึ่ง stack เมื่อมอนตายหรือผู้ความทรงจำหายไปแทน และไอโหมดที่ทำอะไรได้หนึ่งครับ มัน summon ลูกน้องเรื่อยๆ แบบไม่มีเงื่อนไขตายปุ๊บเกิดปั๊บตายปั๊บเกิดปุ๊บ และมี action แยกพิเศษออกมาใน action bar เหมือนกันครับ และเมื่อถึง action นี้จะ buff เสริมพลังให้ท่าใหญ่ของไลกุสเองด้วย สอง คือจะคล้ายๆเดิมครับ แต่ว่าจะไม่สามารถเรียก action ให้ลูกน้องตัวเองได้นะ และเปลี่ยนเป็นเมื่อลูกน้องโจมตีจะได้เมื่อ action อีกรอบเมื่อจบ turn ครับ แปลว่าเราจะโดนตี บ่อยขึ้นหนักขึ้นเสียเลือดเยอะขึ้นแต่ได้พลังงานเยอะขึ้นครับสามจะคล้ายๆเดิมแต่ว่าจะเพิ่มการเร่ง action ฝ่ายเราหนึ่งตัวเป็นสองตัวแทนและทำให้ท่าไม้ตายพร้อมใช้งานทันทีเหมือนกันและแถม damage ให้ด้วยครับเอาพี่อย่างนี้ก็ดีสิอ่าไม่ใช่ครับ damage ที่แถมให้คือแม่งทำ damage ใส่หัวเราครับแรงอยู่นะครับบอกเลยและเกิดว่าคุณใช้ท่าไม้ตายด้วยพลังที่พี่ไลกุสให้มาเนี่ยคุณจะเสียเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเลยเข้าโลก่อนเหมือนเดิมด้วยและสุดท้ายคือถ้า stack แกเต็มแกจะโกโก้ครันใส่เราครับก็คือท่าใหญ่แบบเสริมพลังนั่นแหละแล้วก็ทำให้เราติดพัวพันด้วยครับอันนี้ระยำจัดตามจำนวนเสริมพลังที่พี่แกเสริมมายิ่งแกเสริมเยอะยิ่งพัวพันหลายตัวครับ mechanic มีเท่านี้ครับนั่นหมายความว่าเราอยากจะรีบเคลียร์ลูกน้องให้เยอะให้ไวที่สุดเพื่อที่พี่แกจะได้ไม่เสริมพลังให้ตัวเองและอยากทำให้แกสลับโหมดไปมาบ่อยๆเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ไลกุสสลับโหมดเนี่ยเจ้าตัวจะโดน damage แรงขึ้นครับจากไอตัว stack กลายร่างที่เห็นเนี่ยเห็นใช่ไหมและตัวท่าไม้ตายที่แจกให้เนี่ยคุณต้องเลือกใช้ดีๆนะเพราะว่ามันเสียเลือดเยอะมากๆดูลำดับ action ให้ดีถ้ามีคนจะตีเราเราก็ต้องเก็บไว้ก่อนใช้ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นพวกทีมชอบเสียเลือดชอบลดเลือดเช่นแคทอลิสไมเดย์เออไอทีมอย่างเงี้ยมันก็คิดน้อยลงได้หน่อยและที่สำคัญคือระวังตายนะครับถ้าตัวฮิวคงไม่แข็งพอเตือนแล้วนะโอเคมาคุยถึงทีมที่แนะนำบ้างหนึ่งคือแคทอลิสครับบอกเลยว่าสายระเบิดมังกรมันชิบหายเพราะถ้าดวงดีๆอะไรกูแจกให้แคทอลิสอีกนี่ หวานเจี๊ยบแต่ถึงจะไม่แจกจริงๆมันลดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เอาไปแจกแคทอลิสได้เยอะอยู่ดีอะครับคุณก็จะเป็นแคทอลิสทิปปี้เฮยซินไนเอ็มซีจบที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง cycle นะต่อไปคือถ้าไม่มีเฮยซินแล้วไปใช้ตัวฮิวอย่างกาลาเกอร์ล่ะบอกเลยครับหนังชีวิตมากถ้าไม่มีมังกรยื้อชีวิตให้ตุยเย่แน่ๆครับฉะนั้นระวังเรื่องนี้ดีๆส่วนเรื่องท่าไม้ตายที่ไลกุสแจกอันนี้โกงมากนะคือถ้ามังกรมีชีวิตอยู่แล้วแจกให้แคทแคทเต็มใหม่นะคุณของแท้นะเพราะว่าต่อให้คุณไม่ใช้ท่าไม้ตายในระหว่างระยะเวลามันไม่ริบคืนนะคุณเท่ากับแคสจะใช้ตอนไหนก็ได้หมายความว่าระเบิดแล้วเรียกใหม่ได้เลยไม่จำเป็นต้องแบบโอ้ใช้ทันทีกลัวโดนยึดคืนไม่โดนครับส่วนต่อไปคือไฟนอลเรื่องท่าไม้ตายที่ไลกุสแจกให้เนี่ยถ้าแจกตอนแปลงร่างอยู่พอคืนร่างปุ๊บ stack เต็มสิบห้าเลยนะครับผมใช้คำนี้เลยนะบทจะอวยมึงอวยไส้แตกเลยกูจะบ้าฉะนั้นในทีมซันเดย์บวกโบเนียแบบเรียง speed แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสองถึงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเนาะและถ้าเกิดมีเซรีด้าด้วยเนี่ยก็จะจบที่ประมาณหนึ่ง cycle เองแต่ถ้าไม่มีเซรีด้ามันจะเป็นสอง cycle บวกเลยนะเพราะว่าไลกุสเลือดเยอะมากครับส่วน อี หก ดูเอาตามที่เห็นเลยครับไม่ทันได้ skill เบิ้ลได้ซ้ำแม่งโดนทีเดียวตายไปเลยจะบ้าตายส่วนทีมเดอะเฮอร์ต้ากับอนักซ่าเนี่ยบอกเลยนะว่าระเบิดมอนได้สะใจมากเพราะว่าแม่งเกิดมาเรื่อยๆไงคือเอมิเนเตอร์ปัญญาชอบอยู่แล้วครับมอนเยอะๆเนี่ยส่วนเรื่องตัวฮิวครับถ้าใช้หัวหัวมีภาพลงไปนอนกองคุยกับรากมะม่วงถ้าเป็นกาลาเกอร์ไม่ต้องถามครับภาพชัดกว่าเมื่อกี้นี้อีกฉะนั้นคุณต้องคอยดูดีๆว่าใครจะจ่ายท่าไม้ตายตอนไหนที่พี่แกให้มาจะจ่ายดีไหมต้องคอยเก็บท่าไม้ตายไว้กดฮิวหัวหัวหัวด้วยนะอย่าลืมส่วนเดอะเฮอร์ต้านักซ่าทริบบี้หัวหัวตี้นี้เนี่ยจบไปที่ประมาณสาม cycle นะครับนี่มีประจำตัวทุกตัวนะเว้ยคุณซึ่งผมมั่นใจว่าหลายๆคนถ้า relic ไม่ได้ทำมาประมาณหนึ่งเนี่ยมีโอกาสสี่ cycle บวกๆได้เลยนะต่อไปคือตี้ดอทครับด้วยความที่ฟิลถ้าไม่ตายของไฮซีเลนมันลด เอ ที เค มอนให้นะถือว่าปลอดภัยกว่าตี้อื่นพอสมควรเลยเพราะว่าไฮซีเลนลด เอ ที เค ได้แล้วเวลาที่มอนเกิดใหม่เข้าสนามมาแบ็กสวอนก็แปะอาคาน่าให้และพลังงานที่ไลกุสแจกก็มาดึง DoT ฟรีเพิ่มขึ้นอีกทั้งไฮซีเลนแล้วก็ Kafka มันก็เลยดูดีมากๆครับเท่ากับ Kafka แบ็กสวอนไฮซิเลนแล้วก็หัวหัวจบที่สองไซดอทคืนชีพจัดๆส่วนถ้าไม่มีแบ็กสวอนไปใส่ support ก็ยังจบเท่ากันได้อยู่นะแต่ว่าอาจจะช้ากว่าหน่อยนึงเป็นสาม cycle แล้วแต่ของเหตุผลหลักๆเพราะว่าอาคาน่ามันช่วยระเบิดลูกน้องครับแล้วก็มันมันแพ้ลมไม่ได้แพ้ไฟฟ้าครับมันช่วยเบรกได้จากลมนะส่วนไมเดโอตีนี้ ซักกันนัวเนียเลยครับคือปกติไมเดยั่วมอนอยู่แล้วไลกูก็โดนยั่วไปดีเท่ากับแจกพลังงานไมเดไปดีโอ้โหชอบเพราะใช้ถ้าไม่ตายก็ลดเลือดอีกห้าสิบชอบอีกคือผมจะไม่เรียกว่าเป็นไททันปฏิปักษ์ละผมจะเรียกว่าเป็นจิงโจ้คือโดดทุบกันซัดกันนัวเลยคุณเหมือนอันธพาลครองเมืองอะฉะนั้นทีมไมเดทิบบี้ซันเดย์ไฮยาซินมันมากครับจบที่ สองถึงสาม cycle แต่เป็นทีมที่มันมากๆครับต่อไปพี่เบกครับปรับมาใหม่และมอนแพ้ลมด้วยมี mechanic แจกถ้าไม่ตายด้วยอันน่าเจอถ้าไม่ตายเลือดลดพี่เบกก็ชอบอีกเหมือนกันเลยหยิบมาลองให้ครับและถ้าไม่ตายเซ็ตเลือดแกที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอเท่ากับว่าแกลดไปแกก็คืนกันมาห้าสิบพอดีก็กันมันเลยมึงแถมลูกน้องตอนบอลล่างสองคือตีเบิ้ลสองทีและตีหมู่ด้วย โอ้ยเรียกว่าปาดกันหน้าเบี้ยวหมายถึงพี่เบสปาดหน้ามอนนะเพราะว่ามันแย่งทีมคนอื่นใช้นะคุณแต่เล่นสนุกมากนะคือเบสซันเดย์ทิบบี้แล้วก็ไฮยาซินจบที่ สองถึงสาม cycle ครับต่อไปคือสีภรรยาคนอันดับแรกๆของผมนะครับจิงหลิวหมายถึงไม่ใช่อันดับต้นๆนะหมายถึงว่าตั้งแต่แผ่นแรกๆนะทุกวันนี้รับเพิ่มเป็นโลแล้วกูเหมือนกันครับปรับมาใหม่และบอสก็แพ้น้ำแข็งมี mechanic ลดเลือดแถมชอบมอนตีหมู่ครับครับเก็บ ซี ซี จี เต็มง่ายมากครับเหมือนเดิมครับแย่งทีมกัน สองถึงสาม cycle เหมือนกันจิงหลิวซันเดย์ทริบบี้ไฮยาซินแต่ว่าครับแย่งวิวแชร์ไปอีกเหมือนกันคืออย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปจิงหลิวกับเบลดแหละว่าไม่มีไฮยาซินกับมีเนี่ยแม่งคนละภาพเลยนะคุณต่อไปอาร์เชอร์ครับมอนไม่แพ้ควอนตัมแล้วเจ้าตัวยิงเป้าเดียว mechanic ต้องไล่เก็บลูกน้องจะได้ตีแรงขึ้นบอกเลยครับเหนื่อยจัดจากปกติที่ทีมนี้คิดเยอะคุณต้องคิดเยอะมากกว่าเดิมเข้าไปอีกจากที่ลองมานะเคสที่ยัดบอสอย่างเดียวลูกน้องไม่ตายเท่ากับเราไม่โดนระเบิดตายเนาะเล่นแบบนี้เร็วสุดได้ที่สาม cycle อาร์ เอ็น จี พลังงานลงใครไอ้นี่ไปไหว้พระสวดมนต์เอานะคุณแต่บอกเลยว่าเหวี่ยงแน่ครับจากที่ลองแม่งวิ่งตั้งแต่สามถึงห้าเลยต่อไปคือเซเบอร์มอนแพ้ลมถ้าไม่ตายก็มู skill เสริมพลังก็มูโอ้เหมาะกว่าอาร์เชอร์เยอะแถมได้พลังงานอีกและอย่าลืมว่าเซเบอร์พลังงานเยอะมากนะคือเบิ่มเบิ่มคือลือส่วน rotate จะไปคาดหวังนะคุณเละเทะอีเละเคขะไปหมดจากที่ลองมาเซเบอร์ซันเดย์ทริบบี้หัวหัวเนี่ยจบไปที่สอง cycle เลยนะแต่สวิงตาม อาร์ เอ็น จี ด้วยนะครับวิ่งวิ่งประมาณ สองถึงสี่ cycle นะเร็วกว่าอาร์เชอร์ส่วนทีม Follow Up ที่ใช้เป็นเฟยเซียวเนาะด้วยความที่เป็นตี้ตีเดียวเคลียร์ลูกน้องลำบากใช้ทิบบี้บวกไซเฟอร์บวกอาเวนแล้วก็ยังเอาไม่ไหวคือมันล่อไป สี่ถึงห้า cycle เลยอะคุณคือตี้เนี้ยหลักๆเนี่ยทิบบี้แล้วก็ buff MOC เนี่ยจะเป็นตัวระเบิดลูกน้องนะเราก็เลยยัดแต่บอสแต่ตอนอาเวนเอาไปใช้กับ phase ที่ลูกน้องมันตีเบิ้ลน่ะโหคนมันเลยคุณดีดนิ้วรัวๆเลยแต่ได้แต่ความมันนะคุณส่วนเฟยเซียวเนี่ยถ้าไม่ตายแบ่งใช้ได้สองครั้งเนี่ยใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่าพอใช้ปุ๊บผลของไลกุสให้จะหายไปเลยนะเช่นคุณมีสารห้าสิบสองพี่แกเติมให้เป็นสิบสอง ห้าสิบสองใช่ไหม พอคุณกดใช้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเหลือสามทับสองเท่าเดิมเลยนะคุณมันจะไม่ใช่แบบเอ้ยลดลงไปเหลือแค่หกอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะเทียนที่ไม่อวยมึงก็แกงซะส่วนยุลลี่อาการหนักครับ wave แรกล่อไปสองใส่แล้วใช้หัวหัวก็มีภาพตายอีก damage มอนมันเยอะรัวเกินน้องตั้งดาบไม่ไหวเพราะว่าขาดกำลังใจครับเหยียนชิงไม่มานะทีมที่ใช้ก็เป็นซันเดย์ทริปปี้หัวหัวอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก cycle เลยนะส่วนทีม super break บุญฮิวครับคล้ายๆอาร์เชอร์เลยมาถึงซัดอัดหน้าบอสอย่างเดียวเลยครับหลอด toughness บอสสองร้อยครับแล้วบอสก็ไม่แพ้ไฟด้วยคนอื่นก็ช่วยเบรกยากมากเอาง่ายๆเลยคือบุญฮิวฟิวหลวนเหมยหลิงชาเนี่ยล่อไปเจ็ดไซช่างเงินแต่คุณปืนจะแตกคุณแล้วไม่เหมาะฮะและสุดท้ายคือ super break ไฟเออร์ไฟครับภาพดีกว่าที่คิดคือ wave แรกเนี่ยถ้าของดีผมว่าสามารถเคลียร์ในศูนย์ไซของ wave แรกได้นะแต่พอเข้า wave สองเจอไลกูดล่อเป็นหนักเหมือนกันไหลไปห้าถึงเจ็ดเลยคุณแต่ว่าภาพก็ดีกว่าที่ผมคิดไว้จริงๆมันก็คือทีม super break ที่เปลี่ยนจากบุญฮิวเป็นไฟเออร์ไฟนะก็จบเรียบร้อยนะครับก็บอกเลยว่ามันไม่ได้ยากมากแต่ว่ามันมีภาพตายเยอะแล้วก็ตายบ่อยเพราะว่ามอนแม่งแรงจริงพูดง่ายๆคือเขาน่าจะรอตัว sustain ใหม่หรือเปล่าก็มีตันเหิงเจ้าธนงคงปัตภีที่เราจะสามารถเอามาเล่นได้แล้วก็แจกฟรีด้วยสุดท้ายเดี๋ยวว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในพี่ต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะอืมเดี๋ยวนี้ลืมกดกันเยอะนะเราอะ